เย้
เอาเลยนะ โอเคค่ะ กลับมากับ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ดาราหน้าใหม่อีกแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เราได้พูดคุยกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนไปแล้วกับพช.ทีมสุขนี้ที่ลำพูนนะคะ เสริมงานสร้างคนสานสุขค่ะ มาต่อกันที่คิวถัดไป วันนี้เราจะมาพบกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
จังหวัดสมุทรสาครเย
เย้้ พบนี้ไปว่าสบายๆก็เลยสบายๆเลย
เราต้องหาอะไรทำให้มัน
หาอะไรทำให้มันมีอะไรได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะรบกวนเพื่อคลายเครียดกันสักนิดนึงผ่อน
เครียดก่อน
อ่าโอเค
คลายผ่อนคลายจะรบกวนพี่ๆทั้งสองท่านแนะนำตัวกับกล้องหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนางสาววิภาผ่องใสนะคะนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะกลุ่มงานสารสนเทศนะคะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะวันนี้ขอเน้นหานะคะ
ครับผมก็นายอนันต์วัฒน์ครับงานนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการนะครับกลุ่มงานยุทธศาสตร์ การพัฒนาชุมชนนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาครครับ
ขอบคุณค่ะ อย่างที่ หนูอยากจะบอกว่าตั้งแต่ทีมสมุทรสาครเนี่ยเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวานที่เวทีกลางนะงานวันพัฒนาชุมชน
ใหญ่จริง
จัดหลีดมือมาเลยจัดเต็มดีที่สุดสมุทรสาครค่ะ
ใช่ สมุทรสาคร
เป็นไวรัลมากๆ คนพูดถึงกันเต็มเลย มีคนไลน์มาหาหนูเต็มเลยว่าเฮ้ยดีที่สุดสมุทรสาครเขาถึงขนาดนี้แล้วหรอ เขาจัดหลีดมือบนเวทีนะเขามีชุดการแสดง
อืม
เลิศมาก เป็นที่เขาเรียกว่าติดปากมาก ใครๆก็พูดถึงดีที่สุดสมุทรสาครวันนี้หนูอยากจะฟังแนวคิดแล้วก็ความเป็นมาของดีที่สุดสมุทรสาครค่ะว่าเริ่มต้นยังไงมาได้จากไหน เชิญเลยค่ะพี่หมี
ผมแนวคิดนะครับก็มาจากว่า ยุทธศาสตร์ตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติมาจนถึงระดับ กระทรวงกรมแล้วก็มาถึง จังหวัดนะครับก็เราก็ได้ดูแล้วว่ายุทธศาสตร์ต่างๆเราส่งผลไปว่าอยากให้ประชาชนนะครับเราก็เลยได้มาคิดกันนะครับว่าทำยังไงที่เราจะทำให้ประชาชนมีความสุขได้นะครับก็เลยเกิดยุทธศาสตร์ดีที่สุดสมุทรสาครขึ้นมาโดยการที่เราจะต้อง มีการพัฒนางานงบระบบและคนนะครับเพื่อที่จะ ส่งเสริมให้ สำนักงานเราเนี่ยมีการพัฒนาขึ้น นะครับเพื่อที่จะการทำงานพอเริ่มระบบการทำงานของเราดีขึ้นก็จะส่งผลไปถึงให้การ ประชาชนได้รับสิ่งที่ดี ได้รับการบริการที่ดีแล้วก็ เชื่อถือศรัทธาใน โครงการพัฒนาชุมชนนะครับ ประมาณนี้
ทำอะไรต่อดีล่ะ
แล้วในดีที่สุดสมุทรสาครโมเดลของเรามีอะไรบ้างเล่าให้หนูฟังหน่อย
อืม
เราขับเคลื่อนกันยังไงมีนวัตกรรมอะไรแบบไหนเชิญค่ะ
นวัตกรรมก่อนไหมหรือว่ายังไงดี
เออนวัตกรรมเลยงานงบระบบ
ก็ งานระบบนะครับเราก็ขั้นแรกเลยของเราเราได้มีการจัดประชุมกันก่อนครับเรื่องเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องอะไรบ้างในการ
อ๋อ
ที่ว่า ทำยังไง ว่าเราจะต้องพัฒนาในด้านไหนบ้าง อย่างเช่นเรื่องของงานเนี่ยเรามีงานที่โหลดเกินไปไหม
อืม
ใครมีปัญหาเรื่องไหนบ้างแล้วก็เพื่อที่จะ ไงดี
แก้ไขปัญหา
แก้ไขปัญหานั้น
แก้ไขปัญหาในแต่ละด้านยังไงนะครับ แล้วก็งานงบของเราล่าช้าไหมต้องทำยังไงเพื่อให้การบริหารงบดีขึ้นมานะครับเป็นไปตามที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
เรื่องคนของเรามีการลาออกมีการย้ายกันบ่อยเนื่องจากว่าสมุทรสาครเนี่ยอย่างจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเป็นจังหวัดเหมือนกับว่า
อืม เป็นจังหวัดทางผ่านนะคะ
เป็นจังหวัด
ตรงควรจะไปแปะเพื่อจะลงใต้ใช่ไหมอืม
ของ ใช่ใช่ใช่ครับก็คือเหมือนคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนใต้ที่มาอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็
จะไม่ใช่คนในพื้นที่เนาะคะ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องระบบต่างๆในการใช้ ในการบริหารงานอย่างเงี้ยของเราก็จะมี ระบบที่ดีหรือเปล่าหรือว่าตรงไหนที่ต้องพัฒนาบ้างอย่างเช่น
อืม
อย่างเรื่องของ Line ID น้องสาครอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเป็นแค่ว่าอยู่ในแค่ใน Line เฉยๆ
อืม
ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะ เอามาพัฒนาให้มันมี กิมมิคมากขึ้นก็คืออาจจะมีเรื่องงานเข้าไปอยู่ในนี้มีคู่มือมีอะไรอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้คนได้ครับ
อืมค่ะ ไหนๆก็เอ่ยชื่อออกมาแล้วเอ่ยชื่อออกมาแล้วต้องไปกันต่อเลยชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ยน้องสาครนี่เอง
ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย อะไรเอ่ย โอเคน้องสาครนะคะ
เอามา
ออกมาโชว์หน่อยค่ะน้องออกมาโชว์ตัว
เอาออกมาโชว์ตัว
อันนี้ทำมาแพงนะคะแต่ว่างบประมาณมีน้อยนิดนึงนะคะ
ข้างหลังยังเป็นโครงเหล็กอยู่เลย
แนะนำหน่อยค่ะนี่คือใครเอ่ยแล้วเขาทำอะไรได้บ้าง
น้อง คนนี้คือน้องสาครนะคะเป็น Line Official Account ของจังหวัดสมุทรสาครนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาครโดยเริ่มทำในปี 2566 นะคะจริงๆแนวคิดแรกเนี่ยที่ทำน้องสาครเนี่ยเพื่อต้องการเปิดเผยข้อมูล ในเรื่องความเปิดเผยโปร่งใส
ความโปร่งใส
ตรวจสอบการทุจริตแล้วก็รวมถึงเรื่องการร้องเรียนข้อมูลเนาะแต่ต้องขอเท้าความไปก่อนเลยหนูมาบรรจุที่จังหวัดสมุทรสาครเนอะตั้งแต่ปี 2564 ก็เป็นครั้งแรกเลย
โอ้
ก่อนหน้านี้มีนวัตกรรม SK Warning อยู่
SK Warning
ให้ ชื่อว่าเป็นเวอร์ชันหนึ่งละกัน จะเป็นการนำเสนอผ่าน
อืม
PowerPoint เฉยๆ แค่ดู เพราะว่าจังหวัดสมุทรสาครก็เราก็จะเน้นในเรื่องของการเบิกจ่ายเป็นสำคัญเป็นเรื่องหลักเนาะ
อ๋อ อ่ะ เป็นเรื่องหลัก
ทีนี้พอปี 65 ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่
อืม
พอมาปี 2566 เนี่ยมีการทำ Official Account เนี่ย
ค่ะ
โดยมีท่านพัฒนาการจังหวัดได้
อืม
แนะนำทางมหาลัยให้มาสอนเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ซึ่งตัวหนูก็จะเป็นผู้ได้รับการถ่ายทอด
ผู้เข้ารับกันอ่า
ทีนี้ก็ดำเนินการทำไปจนออกมาเป็นตัวน้องสาคร ค่ะซึ่งหลักๆก็คือต้องการจะ
อืม
เป็นก็เรียกอะไรล่ะให้เป็นแหล่งข้อมูลของ ประชาชนรวมถึงพัฒนากรส่วนตัวหนูที่หนูทำเข้ามาเนี่ยหนูพยายามจะอัดข้อมูลเข้าไปในนั้นให้เยอะที่สุดเพราะว่ามันรู้สึกว่าในการที่เราลงไปในพื้นที่เนี่ยเราอาจจะไม่มั่นใจเนาะ
อืม
โดยเฉพาะงานของหนูก่อนเลยหนูเอาที่ตัวเองเป็นหลักก่อนเช่นถ้าถามว่าข้อมูลจปทมีอาจจะหมู่บ้านเท่าไหร่หนูแอบใส่
อ่ะค่ะ
keyword ไปแล้วถ้าวันไหน
อ่า
มีผู้บริหารลงมาในพื้นที่หนูเจอแล้ว
ถามน้องสาครละ
ที่ เพราะเราใส่ไว้เองเราอาจจะจำไม่ได้
อืม
เรารู้เลยว่ามีอยู่368แห่งอย่างนี้
อ
ซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นรวมถึงเด็กใหม่ด้วยนะคะที่เข้ามาบรรจุเนาะอาจจะรู้สึกว่าเคว้งคว้างแล้วไม่เคยทำงานพัฒนาชุมชนอย่างเช่นตัวนี้ก็ไม่เคยทำงาน
ืม อืม ใช่ <laughs>
มาก่อนเลย เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเป็น guideline แล้วก็เป็นคู่มือทำให้เรารู้สึกอุ่นใจหลักๆเลยนะที่ทำแล้วก็พยายามพัฒนาพยายามอัปเดตฐานข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนาเพราะว่า
อืม
ส่วนหนึ่งเลยถ้าเราไปลงพื้นที่กับผู้บริหารแล้วก็ถามเราเนี่ยปุ๊บ
อืม
โคกหนองนาสมุทรสาครมีกี่แห่งตอบได้เลยหนู
ไว้
search ปุ๊บ
ปึ้ง อืม
ตอบได้เลยก็จะสร้างความเชื่อถือให้กับผู้บริหารรวมถึงประชาชนด้วยอันนี้คือหลักๆเลยค่ะในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องสำคัญก็จะเป็นเรื่องของการที่เหมือนเป็นแหล่งร้องเรียน
อืม อ้าวร้องเรียนได้ด้วย
ร้องเรียนได้ด้วยร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ซึ่งก็จะมีเจ้าที่อยู่หลังบ้านซึ่งก็คือดิฉัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าทักมาแกล้งนะคะ ไม่ตอบนะคะ
ไม่ตอบนะคะ
แต่ว่าจริงๆเรารับทุกเรื่องนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของพช.บางทีรับเรื่องของจังหวัดด้วยเช่นบอกว่ามีตลาดนัดหน้า ศาลากลางเมื่อไหร่เราก็ตอบ
อ๋อตอบได้
ให้บริการทุกเรื่องนะคะ
อ๋อ
ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยท่านว่าไทยดีหรืออะไรหนูก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้
อ๋อก็คือเรียกว่าไม่ได้ให้บริการข้อมูลกับเจ้าหน้าที่อย่างเดียวขอบคุณค่ะแต่ว่าให้บริการประชาชนด้วยอ๋ออยู่
โยนใช่ โยนเรียกว่าโยน ประมาณนี้ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีฟังก์ชันของการ broadcast เนาะ
บอดแคสต์ได้ด้วยอ่ะ
ใช่ที่สามารถสมมติเราก็ตู้เราบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานโอท็อปสมุทรสาครนะวันนี้
อ่า
broadcast ไปให้ประชาชน
ทราบโดยทั่วกัน
ใช่แต่มันติดตรงที่อะไรรู้ไหมคะ
อ่า ค่ะ
งบประมาณค่ะท่านผู้บริหาร เพราะว่าการ broadcast แต่ละครั้งมันจะต้องใช้เงินค่ะทีนี้ LINE Official Account เนี่ยเขาฉลาดเนาะ
อ๋อ อืม
เขาก็ให้เราใช้ฟรีก่อนเท่านี้ข้อความสักพักหนึ่ง
อุ๊ย
เหลือเท่านี้ข้อความตอนนี้เหลือ300แล้วนะคะแต่ว่าเพื่อนหนูมี800นี่มันเป็นปัญหา
อ๋อ
จริงๆพช.มีหนูเชื่อว่า กรมการพัฒนาชุมชนมีบุคลากรที่เก่งหลากหลายด้านเพราะว่าเรา
ค่ะ
รับคนที่จบมาจากทุกวุฒิเลยโดยเฉพาะอย่างหนูนี่จบมาจากวุฒิคอมเนาะหนูก็ถือืว่าโชคดีได้นำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาใช้ในการพัฒนา
อืม อ ม อ่า ปรับใช้กับการพัฒนาชุมชน
ทีนี้มันก็จะติดที่นี่แหละเรื่องของการใช้งบประมาณนี่แหละซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าอย่างเช่น ตัว NK Connect ที่ทำในปี 68 เนาะ หรือว่าจะเป็นSK Warning Version 2 ที่หนูพัฒนาให้สามารถแจ้งเตือนได้จริงจากตอนแรกที่ทำในปี 64 65 ที่มันยังแจ้งเตือนไม่ได้แต่อันนี้คือสามารถแจ้งเตือนได้จริงก็คือเรียกเข้าไปในกลุ่มเลยว่าสมมติเราอยู่ที่เราจะเป็นคนใส่
ค่ะ อืม
keyword เนาะแต่บอกว่ากลุ่มงาน
ค่ะ
ประสานอย่าลืมเบิกจ่าย
อืม
ค่า ขนย้ายอะไรอย่างเงี้ย
นะจ๊ะก็จะขึ้นมาเลยปึ้ง
ใช่ ใช่ โดยที่ใช้เป็นตัวแทนเหมือนเป็นบอท ทำเพิ่มเข้าไปตอนแรกน้องสาครมีแค่ตัวน้องสาครโดดเดี่ยวแต่ตอนนี้มีบอทแล้ว
อ๋อ อืม
ก็จะมี บอทของกองทุนแม่กองทุนสตรีนะคะแล้วก็เป็นบอทของ สาครเลิศนี่แหละที่แจ้งเตือนเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักกว่า มันน่ารักกว่าถามว่าทำไมไม่ให้เจ้าหน้าที่แจ้งเตือนหรือว่าไอ้นี่เพราะรู้สึกว่าพอเราไปตามเขาอะ
เออมันรู้สึกว่าเป็น
สะเทือนจิตใจนะ
เป็นสะเทือนอุ้ยเป็นนวัตกรรมเป็นนวัตกรรมนะค่ะ
สะเทือนใจ ใช่ใช่หนูก็เลยหนูเป็นคนเตือนไงเขาก็จำว่านี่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 เตือน
เออเนี่ยคนเนี้ยชอบทวงอ่ะใช่ไหมเออ
ใช่ชอบทวงแต่จริงๆเราทำตามหน้าที่เราช่วยกลุ่มประสานเนาะก็ ใช้เป็นตัวบอทน่ารักกว่า
อืม
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวพูดถึง SK Connect ปีนี้เลยไหม
อ่ะเค Connect ต่อเลยค่ะ
ยาวไปเลยไหม
ปีนี้ยาวไปเลยเนาะเริ่มยาวแล้วแหละ
เริ่มยาวละ
มัน
ให้พิธีกรถามบ้างก็ได้
สำหรับปีนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือคุยกันคุยกันเล่ามาเลยเล่ามาเลยฟังอยู่ค่ะ
สำหรับปีนี้ไฮไลท์เด็ดๆเลยนะ ก็คือหลักๆคือหนูจะไม่ทิ้งตัวนี้เพราะ
ไม่ทิ้งน้องสาครเด็ดขาด
หนูทำมาหนูเหน็ดเหนื่อย
อืม อืม
หนูเหนื่อยมาก
รักมาก
รักมากปีนี้หนูพยายามอัปเดตให้มันดูเป็นสามมิติขึ้นก็เลยเป็นแบบ 3D พูดได้ขยับได้ถามว่าได้ความรู้มาจากไหนต้องขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะศูนย์สารสนเทศนะคะที่เอาหนูไปอบรมนะคะหนูได้ความรู้กลับมานะคะหนูก็เอามาพัฒนาค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่หนู
ใช่
จะบอกว่าน้องสาครที่แจ้งเตือนได้เนี่ยมันเป็นการเขียนโค้ด แต่ว่าเราไม่ได้ถนัดตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่าเราพอจะมีฐานความรู้อยู่บ้าง
อ๋อ อืม มีฐานความรู้
ก็ใช้ AI เข้ามาช่วยค่ะ
อ๋อ
AI ChatGPT เนี่ยแหละค่ะช่วยเขียนโค้ดให้แต่ว่ามันยัง
อืม
error อยู่เนาะเราก็มา
เราก็ค่อยๆปรับกันไปค่ะ
ค่อยกันแก้ ใช่มาแก้แล้วก็จนมันรันได้จนเกิดการแจ้งเตือนได้
อืม
ซึ่งปัญหาก็ยังมีอยู่ตอนที่เราไปเจอกันที่สมุทรสาครเนาะ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นการแจ้งเตือน เขาเรียกอะไรผ่านตัวเชื่อมต่อที่เป็น Line Notify ซึ่งอยู่ดีๆเขาก็ปิดบริการ
ค่ะ ใช่
ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบแต่เขาปิด
อึ้ง
แล้วทำอย่างไรคะ เราก็ต้องเขียนโค้ดใหม่ค่ะเครื่องมือมาใช้ใหม่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ยาก
<laughs> อืมก็เป็นเรื่องของการต้องแสวงหาข้อมูลแล้วก็แก้กันไปเนาะคะ
ใช่ใช่เอาสักหน่อยไหม
เอาสักหน่อยอ่ะได้อยากถามอีกเหรอทีเนี้ย
ถามอะไรอีก
ในส่วนของการขับเคลื่อนนวัตกรรมโมเดลเนี้ยอยากจะทราบว่าตัวน้องสาครเนี่ยสามารถสนับสนุนกระบวนการทำงานในพื้นที่ได้อย่างไรบ้างคะ
จริงๆน้องสาวคอนี้สนับสนุนเจ้าหน้าที่ได้เยอะรวมถึงประชาชนด้วยเพราะว่าเรามีเรื่องของพัฒนาบทบาทสตรีเรื่องโอท็อป
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องโอท็อปเนี่ยจากการที่สำรวจ feedback มีการส่งเข้าไปสอบถามเนาะ
อือฮึอือฮึ
ส่วนใหญ่ประชาชนจะพึงพอใจในเรื่องของโอท็อปเขาอาจจะไม่ได้อยากรู้เรื่องอะไรที่เป็น เชิงลึกมากแต่ส่วนใหญ่ที่สนใจก็จะเป็นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวโอท็อปมีงานวันนี้เมื่อไหร่ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นงานแบบว่า
อ่า ผลิตภัณฑ์อ่า
soft ๆใสๆนะคะ
อืม
ส่วนเรื่องของสตรีอาจจะไม่ได้เน้นหนักมากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในน้องสาครที่จริงๆแล้วเราสามารถเปิดเผยข้อมูลได้หมดนะแต่ว่าหนูก็คำนึงถึงเรื่อง PDPA ด้วย
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดนะคะอาจจะต้องมีบางส่วนที่เป็น keyword สำคัญสำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่รู้ที่พิมพ์เข้าไปแล้วถึงจะ ขึ้นมา
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อมี keyword สำคัญนี่เอง
ใช่อันนี้คือปูมาก่อนนี่คือแนะนำตัวนี้ก่อนนี้ตัวหลัก
อ่า
แต่ว่าพอมาปี 68 นี่มันต้องพัฒนาขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
SK Warning ยังอยู่
ยังอยู่
ในการเขียนโค้ดเหมือนเดิมเปลี่ยน พัฒนาขึ้นนิดหน่อยให้สวยงามขึ้นแล้วก็แจ้งเตือนได้ขึ้น
ค่ะ
เรามาเพิ่มเมนูจาก SK Warning เป็น 6 เมนู
อ๋อ
เพิ่มอีก 5 เมนูซึ่งกระบวนการเนี้ยไม่ได้คิดอยู่ดีๆเราคิดขึ้นมาเองเรามีการตั้งคำถามแล้วก็มีการประชุมทีม
อ๋อ
โดยหลักๆเลยนะคะก็คือ เรา feedback จากอำเภอที่มีอะไรแล้วเอาเครื่องมือตรงนี้มาพัฒนางาน
อ่า
โดยตั้งปัญหาเป็นหลัก
อืม อ๋อรับฟังปัญหาจากพื้นที่อ๋อ
ใช่ แล้วก็ พัฒนาต่อยอดเนี่ย ส่วนแรกเนี่ยตอนที่เราคิดกันเนาะเราก็จะมีทีมมีตัวแทนจาก ทุกกลุ่มงานมีผอ.มามีอำเภอมาช่วยกันคิดลองมา
อืม
brainstorm กันเนาะว่า
อืมอืมอืมค่ะ
แต่ละคนเนี่ยอยากได้อะไรซึ่งแต่ละคนก็คิดมาท่านผจ.คิดมา SK Talk ตอบโจทย์
อืม
4.0 ด้วยเพราะว่าได้ใช้ WebX
SK Talk นี่ทำอะไรได้บ้างคะ
เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับเจ้าหน้าที่แต่ไม่ได้มีแค่เจ้าหน้าที่เพราะว่าเราให้ประชาชนใช้ด้วย
อ๋อ อืม
อย่างเช่นงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินก็มี
ค่ะ
เขาเรียกภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมใช้งานหรือว่าจะเป็น
อืม
To be number one ที่กลุ่มงานสารสนเทศรับผิดชอบอยู่ก็มีการประชุมผ่าน
ค่ะ อ๋อผ่าน SK Talk
ใช้ SK Talk ก็มีการใช้งาน
อืม
เขาเรียกว่าบูรณาการ
บูรณาการงานร่วมกัน
ได้งาน ใช่
อืม
ในส่วน
แล้วอย่าง SK Monitor
SK Monitor อันนี้หลักๆท่านผอ.กลุ่มประสาน
อืม
ท่านบอกว่าอยากจะได้ตัวที่มันติดตามงาน เช่น
อ๋อ
ปึ้งเลย
มอนิเตอร์เลยปึ้ง
ติดตามงานเลย
ของ
อืม
มอนิเตอร์ทุกอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องของสตรีที่มันขึ้นมีคดีแล้วออกมาเป็น อย่างนี้
เรื่องของสมุทรสาครเนี่ยดังมากเพราะว่าสมัยพี่ต้องนะคะบอกว่าอยู่ ที่สมุทรสาครเนี่ยก็ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว มีหนูมี
อ๋องนิดนึง
ใช่ไหมเพราะว่าแปลว่าเป็นเหมือนเป็น pain point สำคัญของพื้นที่เนาะ
ใช่ใช่
อืมก็เลยต้องมีการมอนิเตอร์ติดตามกันอย่างแข็งขันอืม
ติดตาม เข้มงวดใช่ ซึ่งตัวเนี้ยหนูรู้สึกว่าโอเคภูมิใจมากเพราะว่าเราใส่ Data เข้าไปในข้อมูล
โอ้
ทำฐานข้อมูลปุ๊บ
อืม
มันจะ รันของมันเองเลย
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ไม่ต้องมา กรอกอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่ามันจะกำหนดชำระจำนวนเงินมันจะ fix อยู่แล้ว
อ๋อ
ด้วย Data ของมันเนาะเพราะฉะนั้นถึงรอบปุ๊บ น้องบุญเนี่ยเป็นบอทตัวนึงก็จะแจ้งเตือนเข้าไป
อืม
ใช่
ลดภาระงานอย่างแท้จริงอืมแล้วส่วนของ SK Guideline ล่ะคะ
SK Guideline ก็จะเป็นคู่มือแนวทางการเรียนรู้ซึ่งจริงๆถามว่ามันอาจจะเหมือนธรรมดาแต่ที่พิเศษคือเอามารวมแล้วก็เอามา คัดให้เป็นของจังหวัดสมุทรสาครอย่างเช่นคู่มือการจัดเก็บข้อมูลจปฐเนี่ยมันก็มีตั้งต้นมาจากกรมใช่ไหมคะแต่หนูก็เพิ่มรายละเอียดของจังหวัดสมุทรสาครเข้าไปถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เปิดดูอันนี้คือรู้หมดเลย
อืม อืม
ตั้งแต่ต้นจนจบต้องทำอะไรบ้างจำนวนหมู่บ้านที่ต้องจัดเก็บอะไรเงี้ยค่ะเพิ่มเติมเข้าไปนอกจากที่เป็นคู่มือนะยังมีเป็นประเภทคลิปด้วยนะคะมันคล้ายๆกับสื่อการสอนนะเช่นการตรวจสุขภาพของคุณแม่ของแผ่นดินอะไรเงี้ยค่ะแต่ตรงนี้เราอาจจะไม่ทำเองแล้วก็ยืมมาจากกรมเขาทำไว้ดีแล้ว
อืม อืม ค่ะ อ๋อ อืมอืมอืม อ
ก็เอามาใช้ต่อ๋ใช่
อ ก็ บวกกับคลิปสื่อการสอนด้วยก็เหมือนเป็นคลังข้อมูลคลังความรู้ให้เข้าไป
ใช่ ใช่ใช่
หาข้อมูลศึกษากัน แล้วส่วนของ SK Mobile ล่ะคะ
SK Mobile อันนี้ไม่ใช่การใช้งานผ่านมือถือนะคะมันมาจากการเหมือนคลินิกเคลื่อนที่คือการลงไปรับ feedback ที่พื้นที่เลย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอันนี้งานหนูที่หนูทำหนูดูสารสนเทศทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
เช่นการลงแอนตี้ไวรัสเนี่ย
อืม
ในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีอำเภอแค่ไม่เท่าไหร่ เจ้าหน้าที่รับงานเยอะเพราะฉะนั้นหน่วยที่เป็น
อืม ค่ะ
จังหวัดเนี่ยลงไป support ติดตั้งยังไงทำยังไงต้องทำยังไง
อ๋อถึงตัวเลย
ลงพื้นที่ถึงตัวเลย ใช่ก็คือเอื้ออำนวย
ค่ะ อืมเอื้ออำนวย
ก็คือดีใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
พยายามทำให้เขาเบามือที่สุด
อืม
ถ้าเราช่วยอะไรได้
เรียกว่า support ในทุกมิตินะคะทั้งข้อมูลทางวิชาการการติดตามหนี้
support ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็ทั้งเรื่องไอที mobile นี่ทั้งหมดเลย
ใช่
กระทั่งลงโปรแกรมแอนตี้ไวรัส
ใช่
คือสนับสนุนงานในพื้นที่ในแบบทุกมิติ
ใช่ ใช่
เรียกได้ว่าทุกมิติ
นอกใช่ใช่ใช่นอกจากกลุ่มสารสนเทศก็จะยังมีกลุ่มอื่นๆอีกที่ลงไปรับข้อมูล
ค่ะ
feedback กันมาใช่
feedback ของมา
อืม
เพราะว่าเราคุยผ่าน SK Talk เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนั้น
อืมอืมค่ะ
แต่ว่าเราสามารถได้ใจความสำคัญแหละเราอยากจะสื่อสารอะไรในอันนี้แต่ว่าถ้าเกิดลงไปใกล้ชิดเนี่ยมันจะได้ detail ที่มากขึ้นเนาะ
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องทำเป็นประจำนะคะ
อ๋อ
แต่ก็เป็นข้อดีของสมุทรสาครที่มันเป็นพื้นที่อยู่ในเขตที่เล็กแล้วก็ใกล้ๆกันก็เลยลงไปเยี่ยมได้บ่อย
ก็เลยลงไปเยี่ยมได้บ่อยอ๋อก็เป็นเรียกว่าเป็นข้อดีของพื้นที่เรานะคะทีเนี้ยหนูว่าอยากรู้เรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมนะคะเห็นว่า
ค่ะ อืม
กระบวนการกว่าจะได้มาเป็นน้องสาครทุกวันนี้ที่มีระบบหลายอย่างนะคะ
อืม
ก็จะมีการตั้งคำสั่งคณะทำงานกัน อยากจะทราบว่าแต่ละท่านในคณะทำงานเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรแล้วเขาให้ความเห็นอย่างไรถึงได้ออกมาเป็นน้องสาครแบบทุกวันนี้คะ
หลักๆก็จะเป็น ดำริของพัฒนาการจังหวัดท่านเก่านะคะ
อ่า ค่ะ
ก็อยากจะให้มีอันนี้อันนี้อันนี้ โดยการที่เราดูกันว่าอันเนี้ยเปิดเผยได้ไหมอันนี้สำคัญไหมแต่เราที่จะบอกว่าเราทำ
อืม
feedback ลงไปก่อนว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไร
อืม
ใช่มันก็เลยมีงานสำคัญอยู่สตรีโอท็อปท่องเที่ยวนวัตวิถี
เป็นงานสำคัญตั้งเป็นตุ๊กตาไว้ได้
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ เขาเรียกอะไรพอเราทำตรงเนี้ยใช่ไหมคะ เรามีการทำ feedback กลับไปกลับมาน่ะ
อืม
คือเหมือนว่าทำตรงนี้ถ้าไม่โอเคปรับ
อืม
เอาตรงนี้เอาออก
อ๋อคือมันมี
ใช่
improvement ตลอดเวลาเนาะคะ
ใช่ พัฒนาขึ้นตลอดนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเช่นสมมติแต่ก่อนสมมติเรา search keyword อาจจะยาวนิดนึงซึ่งตรงนี้
อ่า
อ่ะหนูไม่ได้ทำ keyword ไว้มันไม่เด้งขึ้นมาเราก็จะต้องปรับปรุงตลอดเวลา
เรา อ๋อแล้วก็เติม keyword
keyword
เข้าไปทำให้มันง่ายขึ้นทุกครั้งที่เราเข้าใช้งาน
ใช่ค่ะปรับปรุงอยู่ตลอดเวลารวมถึง SK Connect ก็คือเป็นการตัวปรับขึ้นมาเหมือนเสริมฟังก์ชันเข้าไปก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
SK Monitor ที่เป็นตัวติดตามของ
ค่ะ
4.0 ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ตั้งใจทำให้ผู้บริหารดูก็คือท่านพัฒนาการจังหวัดคงจิตนะคะซึ่งตัวเนี้ยทำให้สำนักงานพัฒนาชุมชนของเราเนี่ยได้รางวัลพัฒนาชุมชนรองชนะเลิศ
อืม อืม
อันดับหนึ่งใช่ส่วนหนึ่งมาเกิดจากเพราะว่าท่านผู้บริหารดูตลอดแล้วก็ติดตามตลอดว่าตรงนั้นยังนะตรงนั้นนะ
อ๋อคือมันก็จะสามารถมอนิเตอร์ได้ตั้งแต่แบบบนลงล่างเลยคือใช้กันได้ตั้งแต่ผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ประชาชนเลย
ใช่เพราะมันเป็นคะแนนด้วย ใช่ ใช่
อืม
ทุกคนเข้าดูได้ครับ
ใช่ทุกคนเข้าดูได้หมดค่ะเปิดเผยหมดหรือว่าจะเป็นการมอนิเตอร์ตัวจปฐ
ทุกคนเข้าดูได้หมด อืม
ก็มีแบบ real time
อ๋อ
ใช่
อ๋อ real time เลย
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็จะอัปเดตเป็นช่วงเวลาเนาะอาจจะสัก5 โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋ออืมอืมอืม
ใช่
โอ้ถือว่าแบบ มันเข้มแข็งมากเลยในเรื่องของแบบกระบวนการจัดการข้อมูลอะไรเงี้ยเนาะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ทีเนี้ยหนูว่าเห็นว่าจากที่เล่ามาเนี่ยคือตัวส่วนระบบเนี้ยคือถูกพัฒนามาตั้งแต่แบบเป็น SK Warning มาเป็นน้องสาคร
อืม
จนเป็นน้องสาครขยับได้พูดได้มีมิติขึ้นอย่างในทุกวันเนี้ยอยากจะถามพี่พาว่ามองน้องสาครทิศทางในอนาคตเนี่ยว่าเรามีเรื่องที่ต้องเสริมต้องปรับเพิ่มเติมอย่างไรบ้างที่จะสามารถครอบคลุมการพัฒนางานในพื้นที่ได้อีกอะค่ะ
จริงๆอยากทำให้ มันสวยขึ้นเนาะรูปลักษณ์อย่างแรกเนาะ
อืม
ในสองคืออยากให้ส่งถึงตัวได้เลยแบบจี้เลย แต่ว่าเป็นน้องสาครนะ
อืม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนโค้ดเข้าไปใส่เพิ่มเข้าไปอีกแต่มันอาจจะทำให้โปรแกรมอาจจะรวนนิดนึงอันนี้ก็มองว่า อนาคตจะมีตัวแอปตัวไหนหรืออะไรมาช่วยที่จะทำให้งานนี้มันใช่ใช่
ในอนาคตอาจจะรองรับได้มากขึ้นเนาะคะ
ใช่โดยที่ใช้ตัวน้องสาครเป็นตัวตั้งต้นและลิงก์ไปที่ตรงนั้นค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็ที่แน่ๆที่ตั้งใจจะทำก็คืออาจจะปรับรูปโฉมนั่นแหละแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันใช้งานง่ายที่สุดนะคะ
อืม
ใช่
อืม
เน้นก็คือใช้งานง่ายเช่นคู่มือเนี้ยจริงๆเราทำเป็นอีบุ๊กก็ได้เนาะมันจะดูสวยกว่าดูหรูกว่าแต่มันใช้งานยาก
อืม ใช่ แต่มันใช้งานยากมันต้องเปิดดูต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
น้องสาครก็คือเหมือนเพื่อน เพื่อนทำงานที่ถามแล้วตอบได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เพื่อนคุณ มีน้องสาครไว้อุ่นใจกว่า
มีน้องสาครไว้อุ่นใจกว่าค่ะ
แต่ปีหน้าจะมีน้องสาคูนะคะเอาเลยใช่
<laughs> พี่หมีอยากจะเสริมอะไรหน่อยไหมคะเกี่ยวกับนวัตกรรมโมเดลของเรา output ที่ได้ผลสำเร็จที่มันเกิดจากการขับเคลื่อนน้องตลอดปีที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ แชร์เป็นข้อมูลให้สพจอื่นๆ
อย่างตัว ก็ที่ เราขับเคลื่อนกันมาเนาะตลอ
ขออนุญาตค่ะ
ดช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ เราได้มีการทำ แล้วเราก็ได้การขับเคลื่อนตลอดเวลาเนาะทีนี้ ผลสำเร็จที่เราเห็นชัดเจนเลยเนี่ยคือลำดับต่างๆที่ ของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยที่เราได้ขับเคลื่อนกันมาตามนโยบายเราได้ลำดับที่ดีขึ้น
อืม
อย่างเช่นการจัดเก็บจปฐเนี่ยเราได้มีลำดับที่จากลำดับที่60กว่าหรือว่าบางปี อย่างบางปีเนี่ยคือเก็บไม่ทันเลย
อืม
แต่ปีนี้เราได้ลำดับที่ 14นะครับผมแล้วยอดหนี้สตรี
อืม
พอเราได้มีการดำเนินการตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เราไปเต้นกันไหม สนุก
<laughs> น่าสนุก
โอเคทีนี้พอเราได้ขับเคลื่อนเรื่อง พวกระบบพวกนี้เราก็กลายเป็นว่าการจัดเก็บหรือว่าเรื่องการจัดสรรงบประมาณเนี่ยเราทำได้ดีขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับเรามีระบบการแจ้งเตือนที่ดีขึ้นพอเรามีการแจ้งเตือนที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้การขับเคลื่อนทุกอย่างเนี่ย ค่อนข้างที่จะราบรื่น
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ เพื่อพวกงบประมาณเป็นงบบริหารอะไรอย่างเงี้ยของเราก็มีการประหยัด
ค่ะ
ขึ้นอย่างเช่นตัว S นะครับเราได้มีการประชุมผ่านออนไลน์เนาะแทนที่ว่าจาก
ค่ะ อืม
ทางอำเภอเนี่ยมาถึง ต้องขับรถมาที่
ก็มาที่จังหวัด
จังหวัดแล้วก็ เราสามารถที่จะประชุมที่ไหนก็ได้
อืม
แล้วก็ พัฒนากรในพื้นที่เนี่ยก็จะมีเวลามากขึ้นในพื้นที่
อืม
อย่างเวลาเขาไปประชุมงานตามอะไรอย่างเงี้ยประชุมงานตามหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เราจะมีการประชุม
อืม
เราก็สามารถที่จะผ่าน
ผ่าน SA ได้อืม
มือถือได้เลยครับประชุมผ่านได้เลยแล้วบางเรื่องที่แบบเขาแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เนี่ยเขาสามารถติดต่อได้จาก
อ๋อ
ก็ประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่ามันเป็นระบบมอนิเตอร์ที่มันก็ทุ่นแรงทุ่นระยะเวลาเนาะเวลาในการหาข้อมูลเวลาในการ ตอนนี้เหรอ อย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ย ไกลๆหน่อย อย่างเงี้ยนะ อ่ะ ก็ช่วยทุ่นแรงทุ่นระยะเวลา มีแหมมีอุปกรณ์มาด้วยระหว่างการสัมภาษณ์เนาะเลิศอะดูมือโปรนะเราก็ถือกันไปค่ะ ทีนี้ ในอนาคตเนี่ยเคยมองไปถึงว่าเราจะขยายผลไปสู่แบบกระบวนการที่จะใช้ในระดับกรมบ้างไหมคะ สเกลใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่ามันหนูว่ามันเลิศมากเลยถ้าแบบว่าเราสามารถประชุมหาข้อมูลหา guideline แล้วก็แบบมีระบบแจ้งเตือนที่สามารถทำให้ระบบการทำงานของเราอ่ะมันราบรื่นได้ขนาดเนี้ย
จริงๆแล้ว
ในอนาคตเนี่ย
ระดับกรมยังไม่แน่ใจแต่ระดับ จังหวัดเพื่อนๆกัน
เพื่อนๆกัน
neighbor มีแนวโน้มว่าน่าจะได้ใช้เพราะว่ามีการพูดคุยปรึกษากันว่า
อ๋อมีคนมาจีบแล้ว
อะ
อืม
เรียกว่าอะไรไอ้โค้ดตัวเนี้ยเขาจะเอาไปทำในเรื่องของการแจ้งเตือนยอดหนี้กองทุนกสพจ
อ่า อ๋อ
ใช่ซึ่งเรายินดีที่จะให้นะคะใครติดต่อมาหนูแจกโค้ดหมดเลยนะ
แจกโค้ดหมดเลยนะคะ
ไม่ได้ห่วงนะคะเพราะว่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆแล้วก็ท่านก็ไปปรับใช้ให้แต่ละจังหวัด
อ๋อ ก็แปลว่าจังหวัดสมุทรสาครยินดีนะคะที่จะ
ดีที่สุดสมุทรสาครใจดีด้วย
ใจดีด้วยดีที่สุดใจดีด้วยค่ะแจกโค้ดแบ่งปันนะคะการ notify ติดตามงานต่างๆที่จะทำให้ระบบการทำงานเนี่ยราบรื่นมากขึ้นสุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากหน่อยไหมคะสำหรับนวัตกรรมของเราพี่พาฝากได้เลยพี่หมีฝากได้เลยค่ะ ฝากนวัตกรรมของเรา
ฝากนวัตกรรมของเรา
ขับเคลื่อนในพื้นที่ของเราดีอย่างนี้ที่ไหนอยากจะมาทำตามอยากจะขอความรู้มาแชร์ร่วมกันเพื่อบูรณาการร่วมกันของเธอมีระบบการจัดการแบบนี้ดีเรามีระบบการติดตามที่เลิศมารวมกันได้แชร์ได้เลยค่ะ
อย่างแรกก็คงต้องฝากน้องสาครก่อน
ค่ะ
เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ตอนแรกซื้อน้องสาครได้นะคะแต่ตอนนี้ budget หมดนะคะก็อาจจะซื้อไม่ต้องเป็น QR code แทนไม่เป็นไรนะเราทำงานตามงบประมาณเนาะเราเป็นพัฒนากรเราเก่งเราสามารถปรับได้ปรับตัวนะแล้วก็ส่วนที่สองคือจริงๆยินดีที่จะเปิดรับความรู้ใหม่ๆจากทุกท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นทางทีมสงขลาซึ่งหนูแอบดูนกคู่ของเขามานานแล้วนะ
ค่ะ ปรับได้ น้องซีดีดูดี
ใช่หนูอยากรู้เขาทำยังไงจริงๆเราอยากได้เคล็ดลับเนอะถ้า เป็นไปได้ก็อยากจะมีภาคีเครือข่าย
อืม
ที่มีคนเก่งๆไม่ว่าจะเป็นทางที่ทำฐานข้อมูลกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
อ่า
อันนี้เราก็อยากรู้เราอยากรู้เลยเขาทำยังไง
น่ะ
จริงๆเราก็ทักมาได้นะคะก็อยากขอถามบ้างอะไรเงี้ย
ก็อยากจะให้ CDCA นะคะเป็นพื้นที่แห่งการโชว์แล้วก็แชร์นวัตกรรมร่วมกันเราสามารถบูรณาการงานร่วมกันได้นำมาปรับใช้เพื่อให้การทำงานของเราราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับวันนี้ พี่พาแล้วก็พี่หมีจะขออนุญาตลาไปก่อนในช่วงถัดไปเราจะมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดไหนหรือหน่วยงานใดมาร่วมพูดคุยกับเรารอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ